คำทำนาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ศักดิ์ศรีและความเป็นผู้นำของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์ หนึ่ง เป็นดาวประจำตัว จะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วง โดยพลังงานที่จริงจังและกดดันของดาวเสาร์ เจ็ด ความปรารถนาที่จะโดดเด่น และได้รับการยอมรับ จะถูกท้าทายด้วยความต้องการความรับผิดชอบ และความอดทนอย่างสูงสุด วันนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ภาวะผู้นำที่แท้จริงว่า มาจากสติปัญญา หรือมาจากอัตตาตัวตน ที่ต้องการเป็นที่หนึ่งเพียงอย่างเดียว โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ จะมาในรูปแบบของการรื้อแล้วสร้าง คือการยอมรับว่าแผนเดิม มีข้อบกพร่อง และต้องเริ่มต้นวางโครงสร้างใหม่อย่างรอบคอบ การผ่อนคลายอาจทำได้ยาก แต่การหาเวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวนเป้าหมายระยะยาว จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การงาน อำนาจและความน่าเชื่อถือของคุณ อาจถูกท้าทายจากผู้ใต้บังคับบัญชา หรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาเอง โครงการที่ดำเนินอยู่อาจพบกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิด หรือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ถูกซ่อนไว้ปรากฏขึ้นมา ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้มาจากการใช้กำลังหรืออำนาจบีบบังคับ แต่มาจากการวางแผนที่ละเอียดถี่ถ้วน การยอมรับผิดในข้อผิดพลาดอย่างสง่างาม และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างอดทน การนำเสนอผลงานหรือไอเดียใหม่ๆ ควรเน้นข้อมูลที่เป็นจริงและจับต้องได้ มากกว่าการขายฝัน การสัมภาษณ์งานอาจเจอคำถามที่ทดสอบความอดทน และความรับผิดชอบของคุณเป็นพิเศษ การเงิน มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการสูญเสียทางการเงิน อันเนื่องมาจากความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป หรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และหวังผลระยะสั้น จงหลีกเลี่ยงการให้ใครกู้ยืมเงิน หรือการค้ำประกันใดๆในวันนี้โดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม วันนี้กลับเป็นวันที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ในการชำระหนี้สินก้อนใหญ่ให้หมดสิ้นไป การกระทำดังกล่าว จะให้ความรู้สึกเหมือนได้รับชัยชนะครั้งสำคัญ และเป็นการปลดปล่อยภาระหนักอึ้งออกจากบ่า ซึ่งสอดคล้องกับพลังงานแห่งการสิ้นสุดของวันนี้อย่างสมบูรณ์ ความรัก สำหรับคนโสด วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คนที่เข้ามาอาจมีภาระหรือปัญหาชีวิตที่หนักหน่วง ซึ่งจะกลายเป็นของคุณในไม่ช้า ควรใช้เวลาทบทวนคุณค่าของตัวเอง และความต้องการที่แท้จริงในความสัมพันธ์จะดีกว่า สำหรับคนมีคู่ มีแนวโน้มที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกัน ในเรื่องของอำนาจและการควบคุม หรือความขัดแย้งในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบภายในครอบครัว อัตตาและทิฏฐิ อาจทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่สร้างรอยร้าวลึกในความสัมพันธ์ได้ การแสดงความอ่อนน้อม และรับฟังซึ่งกันและกัน คือทางออกที่ดีที่สุด สุขภาพ ควรให้ความสำคัญกับอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับความเครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคที่เกี่ยวกับหัวใจ ความดันโลหิต และกระดูกสันหลัง แรงกดดันจากความรับผิดชอบ อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างชัดเจนในวันนี้ จิตใจอาจรู้สึกหดหู่ หรือหนักอึ้ง ควรหาเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะสร้างความกดดันเพิ่มเติม การออกกำลังกายเบาๆ หรือการทำสมาธิ จะช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้คือ อัตตาของคุณเอง การปะทะกันระหว่างความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามใจ ธรรมชาติของดาวอาทิตย์ กับพลังงานแห่งการสลายตัว และควบคุมไม่ได้ของวันโลกาวินาศ จะสร้างความหงุดหงิด และขับข้องใจได้อย่างมหาศาล ต้องระวังคำพูดที่แสดงอำนาจ หรือดูแคลนผู้อื่น เพราะจะนำไปสู่การต่อต้านอย่างรุนแรง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน เปลี่ยนจากการสั่งการ มาเป็นการรับฟังและขอความร่วมมือ ยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว การมอบหมายงานและให้ความไว้วางใจทีมงาน จะช่วยลดแรงกดดันและสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่า การเงิน ให้ยึดหลักป้องกันดีกว่าแก้ไข ทบทวนรายจ่ายทั้งหมด และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก การชำระหนี้สินแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือเป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีในวันนี้ ความรัก ฝึกฝนความอ่อนน้อมถ่อมตน ลดทิฐิและกล่าวคำว่าขอโทษเมื่อรู้ว่าผิดพลาด การแสดงความรักผ่านการกระทำที่แสดงถึงความรับผิดชอบ เช่น การช่วยเหลืองานบ้าน หรืองานของคนรัก จะมีค่ามากกว่าคำพูดหูหัว โดยรวม วันนี้คือวันที่ต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่ง ผ่านความอดทน ไม่ใช่อำนาจ การยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อมองเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น คือกลยุทธ์ของผู้ชนะที่แท้จริง